หน่วยที่สอง หนูแต่งกายเหมาะสม เรื่อง การแต่งกายให้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่
เรามาดูวิธีการเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาสกันค่ะ คนเราไม่ได้ดำเนินชีวิตอยู่ในบ้านตลอดเวลา บางครั้งต้องออกไปทำกิจกรรมต่างๆนอกบ้าน เช่น ไปโรงเรียน ไปเที่ยว ไปออกกำลังกาย ไปเยี่ยมผู้ใหญ่ ไปทำบุญที่วัด ไปร่วมงานรื่นเริง ไปร่วมงานแต่งงาน หรือไปร่วมงานศพ ซึ่งเสื้อผ้าที่สวมใส่เพื่อทำกิจกรรมแต่ละอย่างนั้น แตกต่างกันตามกฎระเบียบ กติกา มารยาท วัฒนธรรมและประเพณีของแต่ละสถานที่ที่เราไป ดังนั้นการเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาส จึงหมายถึงการเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับกิจกรรมที่เราทำ และสถานที่ที่เราไปค่ะ เสื้อผ้าสำหรับใส่อยู่กับบ้าน ควรเป็นแบบเรียบง่าย สวมใส่สบาย สะดวกต่อการลุกนั่ง หรือทำกิจกรรมต่างๆ เสื้อผ้าที่สวมใส่เล่นกีฬาหรือออกกำลังกาย ควรเป็นเสื้อผ้าที่ขนาดพอดีตัว ไม่คับหรือหลวมจนเกินไป เพื่อให้สะดวกต่อการเคลื่อนไหว นอกจากนี้เนื้อผ้าควรซับเหงื่อและระบายความร้อนได้ดี เสื้อผ้าสำหรับใส่นอน ควรเลือกชุดที่หลวม สวมใส่สบาย ไม่รัดแน่นจนเกินไป ถ้าอากาศหนาว ควรสวมชุดนอนที่เป็นผ้าเนื้อหนา และถ้าอากาศร้อน ควรสวมใส่เสื้อผ้าเนื้อบาง ชุดนักเรียน ควรเป็นชุดนักเรียนที่ถูกต้องตามกฎระเบียบของแต่ละโรงเรียน และมีเนื้อผ้าที่ทนต่อการซักรีด เพราะเป็นชุดที่ใช้เป็นประจำ เสื้อผ้าสำหรับใส่ไปเที่ยว ควรเป็นชุดที่เหมาะสมกับสถานที่ และคล่องตัวในการเดินทาง เสื้อผ้าสำหรับใส่ไปทำบุญที่วัดและไปเยี่ยมผู้ใหญ่ ควรเป็นชุดที่มีรูปแบบที่สุภาพเรียบร้อย สีไม่ฉูดฉาด เช่น เด็กชายนุ่งกางเกงขายาวกับเสื้อเชิ้ตแขนยาวหรือแขนสั้น เด็กหญิง นุ่งผ้าถุงหรือกระโปรง สวมเสื้อที่ปกปิดมิดชิด ชุดไปร่วมงานเลี้ยงรื่นเริงและงานมงคล เช่นงานแต่งงาน ควรมีสีสันสดใส มีรูปแบบและลวดลายสวยงามตามความชอบของผู้สวมใส่ ชุดไปร่วมงานศพ ซึ่งเป็นงานที่เจ้าภาพรู้สึกโศกเศร้า ควรเป็นชุดสีดำ สีขาว หรือสีขาวดำ เพื่อเป็นการให้เกียรติกับเจ้าภาพและผู้เสียชีวิต